สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมได้สั่งซื้อท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการบ่มนะครับบ่มท่อนพันธุ์นะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับท่อนพันธุ์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ได้แตก หน่อใหม่ขึ้นนะครับ ทำไมเราถึงบ่มท่อนพันธุ์ ก็เพราะว่าจะทำให้ปลูกติดง่ายนะครับ นี่คือท่อนพันธุ์ท้ายเขื่อน ซุปเปอร์ลิฟนะครับ คือเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ วันนี้ผม จะนำท่อนพันธุ์ ซุปเปอร์ลิฟเนี่ยครับไปปลูกนะครับ ได้เวลาปลูกแล้วนะครับ ท่อนพันธุ์เนเปีย ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับมีโปรตีน สูงนะครับถึง 18 ถึง 20% นะครับ แล้วก็ลำต้นจะอ่อนกว่าพวก เนเปียปากช่องหรือ นรกจักรพรรดินะครับ ผมได้สั่ง ท่อนพันธุ์มา100ต้นนะครับ เพื่อที่จะมาปลูก และขยายพันธุ์ต่อนะครับ วันนี้ ผมจะทำการปลูกนะครับ แบบนี้ ติด 100% ครับถ้าเรานำไปปลูกนะครับ รากออกแล้วนะครับ นี่คือราก ถ้าเราบ่มก่อนนะครับจะทำให้เราปลูกติดง่ายนะครับ จำนวน100ท่อน นะครับสวยๆ นี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องม่อนดอยฟาร์มด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ